มาพบกับซ่องเรื่องเราดีๆได้เส้นเคยวันนี้ซ่องเรื่องเราดีๆจะนำเอา14คติเตือนใจมาฝากขอเชิญหับฟังได้นะโอกาสนี่ 1. นึ่จำในสิ่งที่ดีลืมในสิ่งที่หห้แต่คนเฮาส่วนหลายจำในสิ่งที่หห้ลืมในสิ่งที่ดี จึงบบมีความสุข 2. ความล่มเหลวบบได้เป็นทีมาของความสำเร็จการวิเคราะห์ว่าเพราะหยังจึงล่มเหลวแล้วแก้ไขต่างหากคือที่มาของความสำเร็จสาีวิตของคนเฮามือวานยิ่งมายิ่งหลายขึ้นมืออื่นยิ่งมายิ่งหน่อยลง อย่าเอาความถุกของตนเองมือวานมาเบียดบังความสุขของวันนี้ให้มันเหลือน้อยจนหนาเสียได้ย 4. เวลาให้คนเฮาเขาใจคนหักพิสูจน์คนหักและพักใสคนหักให้ห่างไกลกันได้หาทิมความอิจฉาเมื่อเจ้าเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น มันจะดีกว่าต่อเมื่อมันเป็นแห่งบรรดาใจให้เจ้าในการแข่งขันและพัฒน,นาตนเองแต่มันจะบอดีถ้าความสำเร็จของผู้อื่นทำให้เจ้ามู่ซึกริษยาและบอสามารถยินดีกับคนนั้นได้นี่จะทำให้เจ้าถูกเอง ถิมความยานที่จะเปลี่ยน,นหลายๆคนแมมนสถานการณ์ในปัจจุบันมันจะบ,บดีสำมไดคุณเฮาก่อวอยากที่จะเปลี่ยนเพราะย่านสิ่งใหม่หลายกัวแต่เจ้าหาหูบวาบางทีสิ่งใหม่อาจจะดีกว่าสิ่งที่เจ้าพบอยู่ล่วงหลายก่อเป็นไปได้เพราะฉะนั้นกล้าที่จะเปลี่ยนเถิดเช จิมการทำงานที่หลายเกินไปโดยเฉพาะโอ OT, เพื่อความสำเร็จเพื่อหนาทีการงานหรือเพื่อเงินทำให้หลายๆคนทำงานนักนักเกินกว่าที่ควรจะเป็นเพิกเฉยความสำคัญของสมดุลการทำงานกับชีวิตนี่บกวรเลยเพาะสุดท้ายเมื่อเจ้าสำเร็จจริงๆ เจ้าจะเสียได้ในอย่างหลายๆอย่างที่เจ้าเสียไปและเอากลับคืนมาบ่ได้เส้นเวลาและครอบครัว8ชีวิตคือการเรียนหู้เรียนหู้ในตัวเฮาและนอกตัวเฮาทั้งสองอย่างนี้จะแยกออกจากกันบ่ได้เลย9ถ้ถา เฮาคิดว่าเ้าทําได้เ้าก็จะทําได้ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากความคิดและความคิดนี่แหละที่ส้างให้คนเ่าประสบความสำเร็จในทุกๆด้านส0เสียหยังก็เสียได้แต่อย่าเสียใจเสียใจได้แต่ว่าอย่าท้อถอยจงลุกขึ้นใหม่แล้วก้าวไปข้างหนา้าพร้อมๆกัน สิอุปสรรคหรือปัญหาใดหนึ่งในชีวิตมันเป็นบทเรียนอันลำค่าที่จะเหตให้เฮาเก็บแข็งขึ้นกว่าเกา่า 12. ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง 13. จุดที่ต่ำและสูงสุดของชีวิต ที่ทุกคนมีโอกาสประสบเป็นได้ทั้งจุดจบและบทเยียนทีด่ดี14คนสลาดเฮียนหู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นคนโง่เฮียนหู้จากความผิดพลาดของตนเอง